เราสวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้กำลังตัดหญ้านะครับ ที่เราปลูกนะครับ ผมให้น้องช้างได้ทานกัน นี่คือสวนหญ้าของเราที่เราปลูกไว้ให้น้องช้างนะครับ ก็ตัดไว้ได้ประมาณยังไม่ถึงงานนะครับผม หญ้าตรงปลูกตรงนี้ชุด อันนี้รุ่นที่สองครับ รุ่นนี้รุ่นที่สอง รุ่นที่สองนี่อยู่ประมาณ2 ไร่กว่าๆเกือบ3 ไร่นะครับ ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะกะเอานะครับโดยประมาณ ปลูกไว้ข้างหลังคอกวัว เพื่อให้ได้ปุ๋ยของคอกวัวนะครับ มาใส่ อันนี้เป็นคอกวัวของเรานะครับ คอกวัวของเรา พอแล้ว เอาไปทิ้งไว้นำคอกอี กาเกตนะข้างๆคอกอะ ล็อกหนึ่งหอบหนึ่งแล้วก็แบ่งให้มันกินคนละหอบละหอบ เราปลูกไว้อันนี้เป็นคอกวัวของเรานะครับ ที่ต่อระบบน้ำไว้ให้นะครับ ตอนนี้กำลังให้ควานแมน เอาขึ้นรถเราจะเอาไปให้ น้องช้างนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูว่าน้องช้างจะชอบขนาดไหนนะครับหญ้าที่เราปลูก นะครับ เราเปิดเป็นฟาร์ม คล้ายๆปศุสัตว์นะครับผม เลี้ยงทุกอย่างไก่ก็มี วัวก็มีช้างก็มีนะครับ ควายก็มีนะครับ สุนัขก็มี <laughs> นะครับ เราเป็นฟาร์มที่ทำขึ้นมาเพื่อน้องช้างแล้วก็น้อง วัวน้องควายหลายๆอย่างนะครับที่เกิดขึ้นที่นี่ด้วยกัน นะครับ อ้วนวัวของเราอ้วนมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องช้างกันนะครับทีนี้เพราะว่า หญ้าของเรากำลังเอาขึ้นรถ กำลังจะนำหญ้าขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูคอกวัวก่อน ตัวนี้ท้องนะครับตัวนี้ จะคลอดน่าจะไม่เกิน2 วันนี้แหละครับ แม่แดงแม่ใหญ่แม่ใหญ่ เดี๋ยวหญ้า เดี๋ยวค่อยกิน อ้วนมากนะครับดูครับล้างเต็มเลยแหละ นี้กำลังจะเอาขึ้นรถ เดี๋ยวเราจะตามมาดูว่าน้องช้างเราชอบทานขนาดไหนนะครับ เราปลูกไว้ประมาณเยอะอยู่แต่ว่ามันยังไม่โตมากสำหรับหญ้านะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูที่โรงช้างต่อนะครับ ตอนนี้จะพาไปให้พี่หม่ำนะครับตอนนี้ผมแบกหญ้าอยู่ เอาให้พี่หม่ำก่อนนะครับ พี่หม่ำนี่ตัดเขี้ยวออกแล้วนะ ตัดเขี้ยวออกเพราะว่า ร้าวข้างหนึ่ง กลัวจะเน่านะครับเลยตัดออกป้องกันไว้ก่อน ต้องทุลักทุเลนะเพราะว่าติดลวดหนาม เห็นไป เบนไปหันไป เบนไปเบน เบนไปเบนไป เบนไป อ้าว นี่ครับสุดหล่อของเรา ตัดออกนี่คือมันร้าวข้างหนึ่งครับผมมันจะแตก ตอนที่ตกมันนะครับเราเลยตัดออกเพราะว่า ป้องกันไม่ให้เน่านะครับ ร้าวลึกด้วยนะครับผม ตกมันอยู่ครับตอนนี้ตกมันอยู่ ยังไม่มีบ้านกำลังมีโครงการจะทำบ้านให้น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู หลายๆเชือกกัน คือพี่หม่ำยังไม่มีบ้านเพราะว่าอากาศร้อน ผมมีแค่น้ำนะครับเนี่ยต่อน้ำไว้ให้อยู่ แต่ว่าบ้านยังไม่มี ผมว่าจะมีโครงการทำบ้านให้น้องอยู่นะครับ ต่อน้ำไว้ให้เล่น ตัดตรงนี้โหลขึ้นเยอะนะครับผม ไม่เกะกะด้วย ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดู จอมบุญกับใบบุญนะครับ แล้วก็หลายๆเชือกที่รอกินหญ้าอยู่ นี่เป็นคอกว้างนะครับ หญ้าปลูกให้วัวตรงนี้ ไอ้บัว นี่บ้านจอมบุญ กับใบบุญ อยู่ด้วยกัน นี่ย่ากำลังมาถึง ใบบุญ ใบบุญ ให้พ่อหอมแก้มมาแล้ว หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย ลูกสาวพ่อ <laughs> หอมมากไม่ได้นะเดี๋ยวอารมณ์เสียหอมมากไม่ได้อารมณ์เสีย หอมมากโมโหเลยนะ นี่เป็นจอมบุญ อยู่ติดกัน พี่กับน้องอยู่ใกล้กัน นี่ครับ กินนมเยอะเยี่ยวเยอะเลย ยองบุญวันนี้ทำไมหน้าตาแจ่มใสจังเลยวันนี้ ฮะ ยองบุญ อยู่ติดแม่มาเลยนะเนี่ย ช้างอะไรใส่ถุงเท้าด้วย โอ้แม่ทำอะไรบ้านผมเนี่ยเกต
ดึงมาเลาะเตะให้
นี่แม่กำลังเอาอาหารให้ครับหลายๆเชือก ที่เราทานยาอยู่ อาหารเช้าครับมาถึงแล้วตอนนี้ ยังไม่มาอีกรถกระบะหนึ่งยังไปตัดอยู่